สัญชาตินักรบอย่างแม่อาร์ต คนขี้เกียจเดินมรรคแม่อาร์ตก็จะป้อนเลย ตายได้ทุกเวลา <laughs> ให้ระลึกถึงความตายเข้าไว้ลูก พวกหนูตายได้ทุกเวลานะคะ ถ้าขี้เกียจเดินมรรคเมื่อไหร่เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วแค่หายใจเข้าหายใจออกก็ตายได้แล้วค่ะ ถ้าระลึกถึงความตายเนี่ย ความขี้เกียจจะหายไปเลยนะคะสำหรับเดินมรรคนะแม่อาร์ตเอาไปใช้แม่อาร์ตจะระลึกถึงความตาย แต่หลักการระลึกถึงความตายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะลูกที่มาเรียนธรรมะกับแม่อาร์ตหลายคน พอระลึกถึงความตายอยู่แม้กระทั่งวัยรุ่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำมาหากินอะไร เพราะเดี๋ยวก็ตาย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทางสายกลางคือเราต้องพยายามรักษาธาตุขันธ์ของเรา ให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ให้เขาได้ใช้กามคุณที่ดี ถ้าเขาเหตุปัจจัยได้ ก็พาเขาไปทำมาหากิน แต่เราเดินมรรคในชีวิตแค่นั้นเอง การระลึกถึงความตายให้ระลึกถึงเวลาที่เราขี้เกียจอะลูก ข้อดีของการมาวัดของแม่อาร์ตก็คือว่าในระหว่างทุกสัปดาห์แม่อาร์ตก็จะเห็นญาติโยมญาติธรรมอะค่ะ มาจากหลากที่มาก มาจากต่างประเทศ จากลาว จากอเมริกา จากแถบยุโรป หรือว่าในเมืองไทยเอง จากภูเก็ต จากสมุย จากเชียงใหม่ จากอะไรบางคนขับมอเตอร์ไซค์มา ข้ามวันมาเลย บางคนเหนื่อยยากลำบาก เงินทองไม่ค่อยมี ขายของชำ ขายอาหาร กว่าจะมีเงิน มีอะไรเป็นค่ารถค่าเดินทางมา เพื่อมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อมากราบท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เพื่อมาเห็นบุญบารมีของท่าน แล้วเขาอ่ะโอ้โหมีความตั้งใจแล้วแม่อาร์ตก็จะระลึกเสมอว่าโอ้โหเราอ่ะโชคดีนะ บ้านก็อยู่ใกล้อยู่ในกรุงเทพ แล้วเหตุปัจจัยอะไรล่ะ เราถึงจะไม่มา เรามาเห็นแบบนี้เรามาเกี่ยวข้องกับท่านอ่ะมันมีประโยชน์หมดละค่ะ มันอยู่ที่มุมปัญญาของคนว่า ว่าจะมีปัญญาแบบไหนนะคะ ถ้ามีปัญญาในทางปัญญินทรีย์ปัญญาก็จะโชคดีไป ไม่ได้มีอะไรก็จะประมาทไปอ่ะแม่อาร์ตจะเดินมรรคแบบนี้พิจารณาถึงความตาย แต่ก็อย่าลืมว่าอย่าพิจารณาในเวลาที่จะต้องทำมาหากิน ทำมาหากินก็ต้องปล่อยเขาทำมาหากินไม่งั้นจะไม่อยากทำงานนะคะ